สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงพามา ดูน้องแคคตัสนะคะ จากที่ห่างหายจากวงการนี้ไปนานนะคะ เมื่อก่อนปิงก็เคยปลูกนะคะ ถ้าใครติดตามมานานก็จะเห็นนะคะ ว่าปลูกเยอะมากๆค่ะ แต่เนื่องด้วยช่วงนั้นเราปลูกกลางแจ้งนะคะ แล้วฝนตกหนักนะคะทำให้น้อง เน่าเสียหายไปเป็นจำนวนมากนะคะ จน ถอดใจแล้วก็เลิกปลูกไปนะคะ ตอนนี้ปิงก็ได้กลับมาปลูกแล้วนะคะ น้องๆส่วนใหญ่แถวข้างหน้า 20 กระถางคือปิงสั่งมาจากแอปส้มนะคะ ถูกมากๆค่ะ 6 กระถาง 50 บาทนะคะเพื่อนๆ ปิงก็สั่งมานะคะ ส่วน ข้างหลังก็จะเป็น พวกที่เหลือรอดจาก ที่ปลูกครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะ น้องก็คือมีสายพันธุ์หลากหลายนะคะ รอบนี้นะคะที่ปลูกนะคะ ก็เริ่มใหม่นะคะเพื่อนๆ เข้าวงการนี้เหมือนเดิมนะคะ อดใจไม่ได้ในความน่ารักของเขานะคะ นี่ค่ะ อย่างน้องนิวนาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แตกกอเก่งด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็กำลังจะมีดอกให้เรานะคะ อันนี้น่าจะแมมขนนกเหลืองนะคะเพื่อนๆกำลังจะออกดอกเหมือนกันค่ะ นี้เป็นแมมนกฮูก นะคะ คิตตาต้านะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ยิมโนนะคะ กำลังให้ดอกเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตปิงจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ